มาต้องการที่จะ ทดสอบเพราะว่าเรา เราตั้งประเด็นว่าเราจะ รู้เท่าทันความเพลินได้อย่างไร เพราะเรารู้ว่าความเพลินเป็นที่มาของนิวรณ์ นิวรณ์ทุกตัวถ้ามันไม่เผลอไม่เพลินเนี่ยมันเกิดไม่ได้ ดังนั้นเมื่อเรานั่งฟังหลวงพ่อเทียนเพลินเพลิน อามาก็เลยถามว่าประโยคสุดท้ายหลวงพ่อเทียน ก่อนที่จะจบท่านพูดว่า ก่อนที่จะมาถึงประโยคที่มาถามประโยคสุดท้ายเนี่ยกับประโยคก่อนหน้านั้น พูดว่าเรามาปฏิบัติเนี่ยเราไม่ได้มารู้ธรรมที่พระพุทธเจ้า รู้ แต่เรามารู้ธรรมที่มีอยู่ในตัวเอง อันนี้ประโยคก่อนที่จะถามประโยคสุดท้าย อันนี้เตือนความจำก่อน ว่าก่อนที่จะถึงประโยคสุดท้ายท่านพูดอย่างนี้ เรามารู้ในธรรมที่มีอยู่ในตัวเราแต่เราไม่ได้ไปรู้ธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ อันนี้เป็นประโยคที่ท้าทาย แล้วประโยคสุดท้ายท่านว่ายังไง ถามโยมวนาภาวนาก่อน ประโยคสุดท้ายพระพุทธเจ้า พระพุทธของพ่อเทียนเอามาหลงหลวงพ่อเทียนว่าเป็นพระพุทธเจ้าทุกที สมัย สมัยนู่นเนาะเขาคงจะเรียกว่าหลวงพ่อสิทธัตถะพอต่อมาก็กลายเป็นพระพุทธเจ้าว่าเนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือว่าเรารู้จักบาปหรือยัง ที่เรายังกลัวบาปอยู่เนี่ยเพราะเรายังไม่รู้จักบาป แต่ที่เราทำบุญแต่ถ้าเราไม่รู้จักบาปก็ยังเอาบุญไม่เป็นเห็นไหม เพราะต้องการทำบุญแต่เอาบาปไป ได้บาปไปเพราะไม่รู้จักบุญ สิ่งที่เป็นบาปมากที่สุดคือ ไม่รู้สึกตัว นั่นเห็นไหมนี่คือส่งท้าย ดังนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ย เรารู้สึกตัวก็ถือว่าเป็นบุญที่สุดแล้ว แต่ว่าถามว่ามันรู้สึกตัวตลอดไหม ไม่ <laughs> ไอ้ช่วงที่ไม่รู้สึกตัวนั่นแหละมันเป็นบาปเพราะนั้นในช่วงที่ทำทั้งวันเนี่ยบาปกับบุญมันอันไหนมากกว่ากันพอประเมินได้หรือยัง <laughs> พอประเมินได้ว่า เพราะนั้นบุญกับบาปก็มาด้วยกันนั่นแหละเผลอก็เป็น บาปเอาพอรู้สึกตัวเอาเป็นบุญอีกแล้วสลับกันไปสลับกันมา สิ่งเหล่านี้เป็นศัพท์บัญญัติที่เราคิด เราตีความหมายไป ต่างๆนานา เราก็เลยไม่รู้จัก นั่นเราอยากจะได้บุญก็ไม่ยากทำความรู้สึกตัวในทุกเรื่องรู้สึกตัวในขณะพูด ว่ากำลังพูดอะไรมีสาระหรือไม่มีสาระมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ ไม่ใช่รู้สึกตัวเฉยๆนะให้รู้ว่ากำลังทำอะไรด้วย และขณะที่เราทำเรารู้สึกตัวไหมว่าสิ่งที่เราทำมันเป็น ทำให้เกิดความ ลำบากเดือดร้อนหรือทำให้เกิดความสบาย มันเป็น สิ่งที่จะนำไปสู่ความ สุขหรือความทุกข์ให้รู้สึกตัวแบบนั้น และสิ่งที่กำลังคิดอยู่ ก็ให้รู้สึกตัวอีกว่าเราความคิดนี้จะนำไปสู่ ความ เดือดร้อนหรือความสงบ การรู้อย่างนี้ก็เรารู้สึกตัวไม่ใช่รู้สึกตัวเฉยๆนะ รู้สึกตัวเฉยๆคนไม่ต้องปฏิบัติเขาก็รู้อยู่นะ แต่เรารู้อะไรเป็นอะไรนั่นเอง หลวงพ่อพุทธทาสว่าผู้ที่ นับถือ พุทธศาสนา คือผู้ที่ว่ารู้อะไรเป็นอะไร เป็นคำจำกัดคำสั้นๆแต่กินความลึกนะ ทีนี้ตอน การบ้านวันนี้มาได้ให้อะไรไปจำได้ไหม ให้ไปดูอะไร อืมนิวรณ์ ถ้า จะถามว่า วันนี้นิวรณ์เกิดมากหรือเกิดน้อย แต่ละคนเกิดไม่เท่ากันใช่ไหม เกิดมาก <laughs> เพราะเราจะไปไล่นิวรณ์ไปไล่จับนิวรณ์มันยิ่งยิ่งกลับมันก็ยิ่งเกิด <laughs> แต่ให้ไปรู้ว่าอะไรเป็นตัวเกิดนิวรณ์ให้ไปจับที่ตรงนั้น ไม่ต้องไปจับนิวรณ์แต่ไปจับตัวที่มันเป็นเหตุให้เกิดนิวรณ์ อะไรเป็นเหตุให้เกิดนิวรณ์นะ ก็คือความเผลอและความเพลิน เราก็ไปจับที่ความเผลอและความเพลินจะง่ายกว่านะ มันนิวรณ์หมายความว่ามันมันเป็นลูกแล้วเป็นผลละ แต่ว่า ก่อนที่มันจะเป็นลูกเป็นผลเนี่ยเราก็ ไปตามทันเหมือนกับโบราณ เวลาเขาเห็น มะม่วงมันติดเยอะๆเนี่ยเขาก็จะเด็ดทิ้ง เด็ดดอกเด็ดลูกเล็กๆมันทิ้ง นะ แต่ถ้ามันโตแล้วไปเด็ดทิ้งก็เสียดายมันนะ ง่วงแล้วจะไปลุกหนีก็เสียดายมันก็ง่วงอีกสักหน่อยอย่างนี้นะ พอคิดแล้วกำลังสนุกสนุกก็ไม่อยากเลิกคิดให้มันจบก่อนอย่างเงี้ย มันเป็นลูกเรามันจะเด็ดทิ้งก็เสียดายก็เริ่ม เด็ดตอนที่มันกำลังเป็นดอกทิ้ง อะไรก็ตามดอกพอพอติดเยอะแล้วเนี่ยมันก็ทำให้หนักนะ กิ่งมันอาจจะหักหรือลูกมันอาจจะเล็กอะไรทำนองนี้ เพราะฉะนั้นก็เราต้องการไว้สักกี่ผล กี่ลูกก็เอาไว้แค่นั้นนอกนั้นเด็ดทิ้งให้หมด เหมือนกัน ความคิดหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นน่ะ มันเหมือนดอกเห็ดดอก ไอ้มะม่วงเป็นช่อเป็นหมื่นเป็นแสนดอก แต่ไม่ได้หมายความว่ามะม่วงจะติดหมดทุกดอก นะ ความคิดและอารมณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นเป็นหมื่นเป็นแสน แต่ ก็หมายความว่ามันจะมันจะเป็นสาระทั้งหมด แต่ถ้าหากปล่อยให้มันเป็น กับเราเด็ดมันทิ้งเนี่ยอันไหนจะดีกว่ากัน ถ้าเด็ดมันทิ้งหมายความว่าเรา ไม่ต้องไปเสีย ธาตุอาหารให้กับดอกหรือ ดอกที่มันเป็นลูกแล้วมันหล่นทิ้ง มันจะเป็นโอกาสให้ ลูกมะม่วงที่เหลืออยู่เนี่ยมันไม่โตเต็มที่แล้วก็ไม่ได้รับรสอาหารเต็มที่ แต่พอเราถือโอกาสเด็ดดอกมันทิ้งเสียเนี่ยมันก็มีโอกาสให้ มะม่วงลูกมะม่วงที่เหลือนั้นได้รับธาตุอาหารเต็มที่สมบูรณ์เต็มที่ เนี่ยลูกก็ใหญ่ฉันใดก็ดี เมื่อเราเลือก ความคิดและอารมณ์ที่เราต้องการให้มันมี ในส่วนที่มันไม่ต้องการให้มันมีก็สลัดทิ้งไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลืออยู่มันก็จะกลายเป็นตัวสาระตัว ปัญญาตัวสภาวะธรรม เราเด็ดความไม่รู้สึกทิ้งไป เอาความรู้สึกตัวเอาไว้ เราเด็ดความคิดปรุงแต่งทิ้งไป เหลือไว้แต่ความคิดที่มันไม่ปรุงแต่งที่เป็นความจริง อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเรารู้จักอย่างนี้ก็เรียกรู้จักบุญ นะ แล้วก็เราเอาสลัดบาปทิ้งไป ถ้าบุญกับบาปมันก็มาด้วยกัน สิ่งไหนที่มันไร้สาระสิ่งนั้นเรียกว่าบาปสิ่งใดมันมีสาระสิ่งนั้นเรียกว่าบุญ เหมือนกับเราได้ปลามาตัวหนึ่ง อันไหนที่มันใช้ไม่ได้แล้วก็ตัดทิ้งไปตัดครีบตัด หัวตัดหางตัดเอาขี้เอาก้างอะไรออกไป มันมาด้วยกันลักษณะ บาปเป็นโครงสร้างของบุญ ถ้าไม่มีบุญก็ไม่มีบาปถ้ามีบาปก็ไม่มีบุญมันก็มาด้วยกัน แต่ว่าเวลาเราจะใช้เราก็สลัดเอาส่วนที่เป็นบาปทิ้งไป ใช้ส่วนที่เป็นบุญ <coughs> นะ นี่เขาเรียกว่าคนรู้จักบุญ ก็เอาบุญเป็นคนรู้จักบาปก็เอา สละบาปทิ้งบาปได้ง่าย เหมือนว่าเรา ปลาตัวหนึ่งคนไหนรู้จักก้างจากขี้จาก อะไรที่ไม่ต้องการก็ตัดทิ้งไป ก็หรือว่าแต่เนื้อ มันก็ไม่เป็นพิษเป็นภัย แต่ถ้าหากว่าไม่รู้จักบุญไม่รู้จักบาปมันกินปลาทั้งตัวทั้งขี้ทั้งก้างทั้งอะไรมันลงไป ปลาตัวนั้นมันแทนที่มันจะเป็นอาหารก็กลายเป็นเครื่อง เกิดอันตรายกับท้องกับไส้ อันเดียวกันนะ เพราะฉะนั้น ถามว่านี่ตั้งคำถามแล้วนะ ในนิวรณ์ห้าตัวไหนหนักที่สุดตัวไหนเบาที่สุด ตัวไหนกลางๆเกิดขึ้นเองแล้วก็ดับไป ความง่วงก็ไม่มี ความขี้เกียจก็ไม่มี ความอึดอัดหงุดหงิดก็ไม่มี ความลังเลสงสัยก็ไม่มี อ๋อ งั้นวันนี้วันนี้ก็ต่อบทเรียนได้นะ <laughs> ถ้านิวรณ์สงบเนี่ยเราจะได้สมาธิ เราจะได้ปิตินะ ปิติสมาธิเกิดขึ้น อันนั้นเป็นสัญลักษณ์นิวรณ์ว่าเมื่อเมื่อนิวรณ์สงบสมาธิก็ ปรากฏ ปิติสมาธิปรากฏ เมื่อปิติสมาธิปรากฏอุเบกขา จิตนิ่งๆนะ จิตเฉยๆจิตรู้เฉยๆก็ปรากฏ วันนี้ตัวรู้เฉยๆมีมากกว่าใช่ไหม มีมากกว่า เพราะนั้นตัว นิ่งตัวรู้เฉยปรากฏมากกว่าตัวตื่นรู้ก็ปรากฏ นะ ทีนี้ก็ในช่วงต่อไป ให้ไปตาม รู้ เรื่องของ ตัว สงบ แบบ สงบจากกิเลสกับสงบจาก สงบจากสังขารกับสงบจากอารมณ์เพราะสังขารคือสงบจากกิเลสนะ ต่างกันอย่างไร ให้ไปดูดู หรือรู้แล้วอย่างว่าความจิตที่สงบจากอารมณ์กับสงบจากกิเลสหรือสงบจากสังขารเนี่ยมีความต่างกันยังไง นั่นดิให้ไปดูตัวนี้ไง ให้มันรู้ว่าว่าสงบจากอารมณ์คือสงบแบบไหน และสงบจากการปรุงแต่งหรือสงบสังขารสงบแบบไหน นิวรณ์ นิวรณ์ก็คือตัวตัวง่วงตัวเหงาตัวฟุ้งซ่านตัวปรุงแต่งมันเป็นนิวรณ์นะ เพราะนั้นให้เอาเรื่องนี้ไปพิจารณา
อารมณ์
อารมณ์ที่คือสิ่งที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจ ส่วนจะเป็นสังขารหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัว สติมาทันหรือไม่ถ้าสติมาไม่ทันก็เป็นสังขารถ้าสติมาทันก็เป็นเพียงอารมณ์ ที่มากระทบ เรียกว่าธรรมารมณ์ คือกระทบแล้วก็ผ่านไปกระทบแล้วผ่านไป แต่บางคนไม่ให้ แม้กระทั่งจะให้เกิดการกระทบไม่รับรู้ต่อการกระทบ เพื่อพอเราไปรับรู้ต่อการกระทบแล้วมันจะไม่สงบ นั่นจึงถามว่าการสงบจากอารมณ์กับการสงบจากสังขารหรือปรุงแต่งเนี่ยต่างกันอย่างไร <laughs> ทีนี้ต่อไป ตัว นิวรณ์ คือความ ง่วง ต้นตอมาจากอะไร ต้นตอ อย่าบอกว่ามาจากความเพลินนะหมายความว่าต้นตอของตัวง่วงจริงๆอ่ะมันเกิดจากอะไร อันที่สอง ต้นตอของความฟุ้งซ่าน ปรุงแต่งเนี่ย เหตุของมันจริงๆคืออะไรแต่ไม่ต้องว่าความเผลอความเพลินนะความเผลอความเพลินนี่หมายความว่าก่อนหน้าที่จะเผลอจะเพลินเป็นตัวนี้อีกเนี่ยคือแต่ว่าเราตอบไปแล้วว่าว่าเผลอเพลินเนี่ยขอให้เกิดนิวรณ์ ตัวต้นตอของมันมันเกิดจากอะไรเพราะตัวกลาง ที่จะเกิดถัดมานั่นก็คือตัวเผลอตัวเพลินเป็นตัวกลางแล้วใช่ไหมแต่ต้นตอมันอีกเนี่ยต้นตอที่ให้เกิดตัวเพลินตัวเผลอนี่คืออะไรว่างั้นเถอะถ้าจะว่าให้ถูกตามลำดับมันนะ ตามลำดับการเกิด ใครตอบได้เลยโยมเราพินยิ้มว่าจะตอบได้อยู่
เวลาเผลอนี่ยังจับจับไม่ค่อยทัน
ก็นั่นแหละ
ไม่อยู่
ถึงให้ไปพิจารณาดูว่าไอ้ตัวอะไรที่ทำให้ก่อให้เกิดการเผลอและการเพลินเพราะเรารู้ว่าตัวเผลอและตัวเพลินจะให้เกิดตัว ง่วงและตัวฟุ้งซ่านอันนี้ยังอันนี้ยังไม่ใช่นะยังไม่ใช่ ไปพิจารณา แล้วพรุ่งนี้มาตอบ แบมตอบเลยได้หรือเปล่าหรือว่าขอไปพิจารณาแปลยติก่อนสังขารความสงบจากสังขารกับความสงบจากอารมณ์ความสงบจากกิเลสและความสงบต่างกันอย่างไรใช่ไหม เป็นอย่างไร โยม จุ๋ม ความสงบอารมณ์กับสงบจากสังขาร ต่างกันกับแบบคุณแบนตอบไหมหรือว่ามีความ คิดอะไรที่มากกว่านั้นความความเข้าใจอะไรที่มากกว่านั้น ใกล้เคียง <laughs> สงบจากอารมณ์เป็นสมถะ สงบจากจากสังขารเป็นวิปัสสนาที่ต่างกัน เพราะว่าสงบจากอารมณ์นั้น สมถะไม่ ไม่รับรู้ต่ออารมณ์ที่เกิด ไม่รับรู้ต่อผัสสะ จะให้จิต เป็นหนึ่งอย่างเดียว อ่าก็ไม่รู้เรื่องอะไรเพราะสงบจากอารมณ์ไม่เกิดปัญญา แต่สงบจากสังขารด้วยการปรุงแต่งนั้นเป็นวิปัสสนาทำให้เกิดปัญญา
พลังในใจมันมันรู้สึกแรง
อ่าแล้วก็มันจะเกิด ความเบาสบายกว่าแต่สงบจากอารมณ์มันจะหนักเพราะเป็นการสะกด บังคับจิตไม่ให้รับรู้ พอสงบจากสังขารเนี่ยพอเผลอไม่ได้ปรุงแต่งเลย เลยสงบจากอารมณ์ แต่ถ้าสงบสังขารเนี่ยหมายความว่ามันไม่ไม่ปรุงแต่ง พอรู้เท่าทันเหตุปัจจัยของการปรุงแต่ง เพราะฉะนั้น ก็เฉลยได้ แต่ว่าตัวหนึ่งที่ยังไม่เฉลยคือว่า ตัว นิวรณ์คือความ ง่วงเนี่ย มีอะไรเป็นต้น เหตุต้นของมัน ไม่ใช่ต้นเหตุเป็นเหตุต้น ตัว ฟุ้งซ่าน ต้นเหตุของมันอาจจะว่าความเผลอความเพลินแต่เหตุต้นมันของมันคืออะไร เหตุต้นของมันหมายความก่อนเผลอก่อนเพลินด้วยซ้ำ ถ้าไม่ชัดอยู่นี้ให้ไป ฮะ ไม่ใช่กว้างเกินไป <laughs> อ๋อชราความเป็นอ่อนก็กว้างไปอีก
ไม่รู้สึกตัว
ฮะ
ไม่รู้สึกตัว
แช่ก็เพลินนะ
จิตเรา
เพราะฉะนั้นอะไรนะ
จิตอ่อน
อะไรนะ
จิตสติของเรามันอ่อน
มันอ่อนนะทันทีอ่านิวรณ์ตัวไหนต้นต้นโตต้นเหตุต้น ของตัวง่วงคืออะไรเหตุต้นของตัวฟุ้งซ่านคืออะไร ห้ามตอบว่าเผลอเพลินเพราะนั้นเป็นเหตุ เหตุใกล้เหตุใกล้ไม่ใช่เหตุต้นเป็นเหตุใกล้ เหตุใกล้ให้เกิด ตัวเพลินตัวเพลินเป็นเหตุใกล้ให้เกิดแต่อันนี้เหตุต้น คนละตัว เหตุใกล้หมายความว่ามันปั๊บก็จะเกิดตัวนั้นเลยเหตุต้นมันก่อนที่มาเป็นตัวตัวตัวใกล้อีก เขาเรียกว่าต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำ อันนี้มันกลางน้ำก็ปลายน้ำเรียกเหตุใกล้ แต่ถ้าเหตุต้นมันก็ต้น ต้นน้ำ เพราะฉะนั้น คำถามอันนี้เอาไปทุกคนไปพิจารณานะ จะเป็นคำตอบวันพรุ่งนี้ อีกวันหนึ่ง พอหลังจากพรุ่งนี้ สอบอารมณ์พรุ่งนี้อีกวันก็เรียกว่า เมื่อคืนนี้ก็ไม่ต้องละ นะ แต่ว่าถ้าพรุ่งนี้ยังตอบตรงนี้ไม่ได้ต้องมาอีกวันหนึ่ง
จะคล้ายๆซ้ำซาก
มันคล้ายๆซ้ำซากแต่เราก็ยังตอบไม่ได้นะ ความจริงไม่อยากจะซ้ำซากนะแต่เนื่องจากเรายังตอบไม่ได้ก็ต้องซ้ำอยู่ตรงนี้แหละ เพลินนะมันแช่เพลินนะซ้ำนั่นแหละอันเดียวกันก็มาจาก เพราะว่าบอกเรามันเป็นเหตุใกล้นั่นนะ
อ๋อ
เออนั่นแหละเป็นเหตุใกล้
อ๋อซ้ำซากมันคือเหตุใกล้
ใช่เป็นเหตุใกล้ ไม่ใช่ไปไม่ใช่เหตุต้น มันก็กว้างอีกแหละ รู้ว่าชั้นกว้าง
เดี๋ยวต้องถามหลวงพ่อเทียนก่อน
ฮะ นี่เหตุต้นของความง่วงคืออะไรเหตุต้นของความฟุ้งซ่านคืออะไร เอานะ เอานะมาอีกทีหนึ่งไปพิจารณาคืนนี้ไม่ทะลุพรุ่งนี้ทะลุแน่เหมือนกันนะหลวงพ่อเคยตอบไปแล้วด้วยแต่ลืมมาเฉยๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยอ๋อแน่นะ โอเค